สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจก็จะทำน้ำพริกเผาใส่หมูสับนะ อันนี้ก็ตำเสร็จแล้วนะน้ำพริกเผา น้ำพริกหนึ่งตะกร้า แล้วก็หัวหอมหัวกระเทียมครึ่งตะกร้า ตะกร้าก็ตะกร้าแบบนี้นะ นี่ ถ้าเปรียบเป็นครกก็ตำได้สองครกนะสองครกเข้าครกนึง ส่วนหมูนี่ก็ครึ่งกิโล เพราะว่ามันจะได้ไม่เผ็ดเยอะ ตามปกติเขาจะใช้พริกเม็ดใหญ่ๆนะ มันจะไม่ค่อยเผ็ดแต่ของสมใจเนื่องจากมันอยู่บ้านไกลปืนเที่ยงแบบนี้ เราก็อาศัยใส่เนื้อสัตว์ให้มัน มากๆหน่อยนะ ช่วงนี้ฝนตก กินอะไรได้ก็กินกินไปนะ น้ำพริกเผาก็หรูหราแล้วสำหรับบ้านสมใจเป็น อะไรที่ ต้องใช้ความสามารถอย่างเยอะๆเลยหมูก็ต้องตำให้สับให้มันละเอียดเยอะๆ ถ้าเราออกไปข้างนอกเราไปเอาหมูบดก็ได้แต่เผอิญไม่ได้ไปนะ หมูที่สับก็เป็นหมูเนื้อแดงแล้วก็หมูสามชั้น อย่างละอย่างละครึ่งก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะเอามาปนกัน ที่ว่าต้องเอาหมูสามชั้นคือว่ามันได้มีมันบ้างอะไรบ้างนะ ถ้าแต่เนื้อมันก็ไม่อร่อย ก็จะสับจนละเอียดนู่นแหละ เวลาทำก็เดี๋ยวก็ได้ดูขั้นตอนต่อๆไปนะ ต้องพยายามสับตรงนี้ให้มันละเอียดก่อน ก็ถึงขั้นตอนการเอามาผัดแล้วนะ ที่ดูว่ามากก็เพราะว่าใส่กะปิ สี่ห้าช้อนนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่เยอะ มันเผ็ดเรื่องของเรื่องเราก็เลยต้องหาอื่นมาชดเชยความเผ็ดให้มันนิดหน่อย ถ้าเราไม่ใส่มากก็ได้แต่รับรองว่าเผ็ดหูอื้อนะ บางบางคนก็จะไม่ชอบใส่อะไรเยอะ และก็จะไม่ชอบผัดมันทำได้สองแบบนะแบบผัดหวานหรือ ไม่ผัด น้ำล้างครกไม่ใส่นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่มะขามมะขามมันจะเป็นน้ำมันจะทำให้เราผัดช้า ดูสีสันจัดจ้านไหมดู ไม่ต้องถามนะว่าเผ็ดไหมคะว่าเราไม่ใส่มะขามหรือว่าใส่น้ำตาลปนหรือใส่หมู รับรอง ได้เสียนะ ได้เสียไส้แหละเผ็ด ก็เริ่มหอมแล้วนะ สมใจก็จะใส่ มะขาม ช่วงนี้อ่ะบ้านสมใจมีทั้งถั่วมีทั้งผักบุ้ง เยอะ สมาชิกอยากจะกิน น้ำพริกเผาก็ได้ได้เลย เพราะว่าเอามาจิ้มถั่วจิ้มผักบุ้งเนี่ยอร่อยนะ น้ำมะขามที่มันได้ดำนี่ก็เพราะว่าสมใจเอานึ่งนะ มันเป็นมะขามต้นเองเก็บนานทีนี้กลัวว่ามันจะเป็นมอด ก็เลยเอานึ่ง ใส่หมูสับลงไปเลย มันอาจจะไม่เหมือนกับบ้านเพื่อนๆหลายๆบ้านนะ ที่ว่าจะไม่ใส่อะไรเลย อันนั้นคือ จะกินแบบรสแซ่บๆเผ็ดๆแต่ของสมใจจะปนให้มันอ่อนเผ็ดมากๆเลย เพราะไม่งั้น เวลาเราจิ้มผักอะไรเนี่ย จะทำให้ลำไส้ของเราร้อนมาก บ้านเพื่อนๆหลายๆบ้านก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะ แต่บ้านสมใจใส่ เพราะว่าชอบหวานนำเปรี้ยวตาม เค็มอยู่ข้างหลังเพื่อนเลยนะ น้ำปลายังไม่ใส่ก่อนนะ เพราะว่าใส่กะปิไปเยอะ ความเค็มจากกะปิย่อมมีอยู่จ้ะ ง่ายๆนะเพื่อนๆ แต่ที่มันไม่ง่ายไอ้ตอนที่ว่าเอาพริกแห้ง หัวหอมหัวกระเทียมมาคั่วนี่แหละ เราต้องแยกคั่วนะ แล้วเวลาตำก็เอาพริกแห้งอะมาตำก่อนให้มันละเอียด ถึงค่อยใส่หัวหอมลงไป หัวหอมหัวกระเทียม เวลาเราเอาไปตำกับพริกแห้งแล้วมันก็จะละเอียดง่าย จากนั้นเราก็เอากะปิใส่ลงไปผัดนะ ใส่กะปิเสร็จแล้วก็พร้อมเอามาผัด ก็เอามาใส่น้ำมัน ผัดก็ให้หอมๆแล้วก็ใส่มะขามใส่น้ำตาล ถ้ากะปิเค็มเราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลา ถ้ากะปิไม่เค็มเราก็เติมน้ำปลา เติมเกลือก็ได้ตามที่เราถนัดนะ แต่ของสมใจไม่ต้องใส่ เพราะว่า กะปิที่ใส่มันเค็ม เพราะใส่กะปิเยอะมาก สองครกสมใจใช้กะปิห้าช้อนโต๊ะเลย เพราะว่าไม่ต้องการให้มันเผ็ด เสร็จแล้วจ้ะ ไลน์นี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มา ดูสมใจทำน้ำพริกเผาจิ้มผักกันนะจ๊ะ เวลาจะกินก็ใส่ไข่ทอดก็ได้ จิ้มผักบุ้งจิ้มถั่วจิ้มแตง จิ้มมะเขือได้หมดเลยถ้าสดชื่นจ้ะ ขอให้เพื่อนๆทุกๆบ้านทุกๆกำลังใจมีความสุข สมหวังในทุกๆวันที่ทำ YouTube ทำงาน อะไรก็ดีให้สำเร็จปังปังปังนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ